พัสดุแรกนะคะจะเป็นของคุณทิติพรนะคะ จากจังหวัดลพบุรี อันนี้เป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ตัวนี้จะเป็นของแถมนะ เป็นสติกเกอร์นะคะ ของที่สั่งก็จะมีเป็น อันนี้นะคะจะเป็นลิปทั้งหมดสี่สีเลยนะคะ อย่างละหนึ่งหลอด ต่อมาจะเป็นของคุณชัยมงคลนะคะ จากจังหวัดสุโขทัย อันนี้ส่งแบบลงทะเบียนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของแถมนะ ของที่สั่งนะคะ อย่างแรกจะเป็นอุนจิสตรอเบอรี่นะคะ อย่างต่อมาจะเป็นขนมปังบ้านของไอบูมนะ ต่อมาจะเป็นของคุณทฤษฎีนะคะ จากจังหวัดพิษณุโลก อันนี้ส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจของสกุชี่นะคะ ทั้งหมดแบบ บางส่วนนะ อันนี้จะเป็นของแถมนะคะ อย่างแรกนะคะนี้จะเป็นแพนเค้กของคุนิมารุนะคะ อันนี้เป็นอุนจินะคะ ต่อมาเป็นแบสคูนะคะ ปากกาของไอบูมนะคะ พีทแล้วก็เป็นของไฮยารุแล้วก็ของคิวตี้นะคะ อันนี้เราแยกแพ็กเกจให้นะ แฮมสเตอร์นะคะ โดนัท paint ของป๊อปปูล่านะ สุนัขจิ้งจอกไอบูมนะคะ แล้วก็นี้เป็นยัมมี่นะคะ ต่อมาเป็นกระต่าย อันนี้เป็นกุเดทามะนะคะ ชิ้นต่อมาเป็นคาเฟ่ดีเอ็นนะคะ อันนี้เป็นปรินเซสนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสองตัวนี้นะคะ เป็นไอติมแพนกวินแล้วก็กระต่ายของไอบูมนะ ออเดอร์นี้ก็คือแบบแน่นมากนะคะนี่ ต่อมาเป็นของคุณกมลพันธ์นะคะ จากจังหวัดตราดนี้ส่งแบบลงทะเบียนนะคะ ก็จะสั่งเป็นซองสุ่ม ยี่สิบห้า บาทหนึ่งซอง แล้วก็ซองสุ่ม สี่สิบเก้า บาทหนึ่งซองนะคะ อันนี้จะเป็นของแถมนะ ต่อมาเป็นของคุณเปรมฤทัยนะคะ จากจังหวัดสระแก้วส่งแบบลงทะเบียนนะคะ ของที่สั่งก็จะเป็นซองสุ่ม ยี่สิบห้า บาททั้งหมด หกซองนะคะ แล้วก็มีบันอันนี้เป็นของแถมนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์แถมไปให้ด้วยนะ นี่นะคะแพ็คของเสร็จแล้วนะ ขอบคุณทุกๆออเดอร์เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะรีบจัดส่งวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งเลข track ในไลน์เหมือนเดิมเลยนะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ